วันนี้ผมอยากที่จะเอาตัวอย่างของผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามคลิปต่างๆที่ผมได้ถ่ายทอดลง YouTube มาให้ท่านผู้ชมได้ชม ผมเริ่มทำโคกหนองนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีนี้ ตลอดระยะเวลาเข้าสู่เดือนที่ สิบเอ็ด ผมเริ่มต้นต่อจิ๊กซอว์ทีละนิดทีละหน่อย สิ่งที่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหมอมานะทำอะไร คือผมจะมีแผน ผมจะบอกท่านผู้ชมเสมอว่าผมวางแผนที่จะเจาะน้ำบาดาล ผมวางแผนที่จะต้องเก็บเงิน ผมวางแผนที่จะทำการเลี้ยงปลา เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะถูกวาง concept ไว้หมด เพียงแต่ว่า concept ที่เราวางไว้ แผนที่เรากำหนดไว้จะได้รับการทำเมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของเรา เพราะฉะนั้นผมฝากท่านผู้ชมว่าท่านจะต้องกลับไปวางแผนรูปแบบการทำงานหรือรูปแบบของโคกหนองนาของท่านให้ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRIChan นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRIChan มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมนั่งอยู่ใต้ต้นยางนาบริเวณริมขอบบ่อของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมถามผมมาว่า ในการที่จะทำโคกหนองนา จะทำให้มันยั่งยืน คุณหมอจะแนะนำอย่างไร นะครับ ผมว่าคำว่ายั่งยืนนั่นเป็นคำที่มีความหมายมากนะครับวันนี้ผมอยากที่จะ เอาประสบการณ์ผมมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชม ได้เห็นว่าเราจะทำอย่างไรให้มันยั่งยืน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชม กลับไปตอกย้ำกับตัวเอง นั่นก็คือคำว่าโคกหนองนา คำว่าโคกหนองนาจะต้องมีส่วนที่เป็นโคกจะต้องมีส่วนที่เป็นหนองและส่วนที่เป็นนา ส่วนที่เป็นโคกไว้สำหรับการปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ ส่วนที่เป็นหนองไว้กักเก็บน้ำหรือเลี้ยงสัตว์น้ำและส่วนที่เป็นนา สามารถทำได้ทั้งทำนาและก็ จะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาในนาข้าวก็ได้เพราะฉะนั้นผมฝากไปถึงท่านผู้ชมว่าท่านจะต้องคงคอนเซปต์ของคำว่าโคกหนองนาไว้ให้ได้นั่นละคือความยั่งยืนถึงจะเกิด ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่คงคอนเซปต์คำว่าโคกหนองนา มันจะเสี่ยงเปลี่ยนไปสู่การทำรูปแบบของการทำเกษตรเชิงเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชอย่างเดียว ปลูกผักชนิดเดียว หรือเลี้ยงสัตว์อย่างเดียว มันมีความเสี่ยง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลผลิตนั้น เกิดโรคระบาดหรือเกิดภาวะฝนแล้งน้ำท่วมอะไรต่างๆ เราจะขาดโอกาสในการได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นเมื่อเราคงคอนเซปต์ของคำว่าโคกหนองนา ความเสี่ยงเราก็แทบจะปิดประตูความเสี่ยงนั้นได้เลย ผมพูดแบบนี้ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังอย่างชัดเจนในโคกหนองนาของผม วันนี้ผมได้เจาะน้ำบาดาล เจาะเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเอาน้ำบาดาลนี้เข้าไปเติมในบ่อเลี้ยงปลา ในบ่อเลี้ยงปลา ก็จะสามารถที่จะเลี้ยงปลาและสัตว์น้ำได้ ในขณะเดียวกัน น้ำตรงนี้ก็สามารถที่จะเอารดต้นไม้ที่อยู่รอบบริเวณโคกหนองนาผมได้ ส่วนบริเวณที่ผมนั่งอยู่ก็ยังมีต้นกล้วย ก็ยังมีต้นทุเรียน ยังมีต้นมะละกอ ยังมีต้นไม้ ยังมีพืชที่ผมปลูกเหมือนปกติคำว่าโคกหนองนา ยังมีต้นมะนาวอะไรนะครับ ถึงแม้ผมจะเปลี่ยนจากการเลี้ยงวัวมาสู่การเลี้ยงปลา แต่คอนเซปต์ของผมยังคงคำว่าโคกหนองนาไว้ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง บางครั้งผมอาจจะอยากที่จะเลี้ยงปลาจำนวนมาก อาจจะขยายพื้นที่ ผมต้องเตือนตัวเองครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากระโจนไปสู่การทำเกษตรเชิงเดี่ยว นั่นคือเท่ากับผมเปิดช่องความเสี่ยงให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นวกกลับมาที่ท่านผู้ชมถามว่าเราจะทำโคกหนองนาให้ยั่งยืนได้อย่างไร นั่นก็คือเราจะต้องคงคอนเซปต์คำว่าโคกหนองนา เพราะฉะนั้นเราก็อย่าให้คอนเซปต์ของโคกหนองนานั้นมันบิดเบี้ยวไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสามารถคงคอนเซปต์ของโคกหนองนาไว้ได้ ความมั่นคงมีให้แน่นอน เสร็จแล้วการทำโคกหนองนาให้ประสบความสำเร็จ เราควรที่จะทำอย่างไร วันนี้ผมอยากที่จะเอาตัวอย่างของผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามคลิปต่างๆที่ผมได้ถ่ายทอดลง YouTube มาให้ท่านผู้ชมได้ชม ผมเริ่มทำโคกหนองนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีนี้ ตลอดระยะเวลาเข้าสู่เดือนที่ สิบเอ็ด ผมเริ่มต้นต่อจิ๊กซอว์ทีละนิดทีละหน่อย สิ่งที่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหมอมานะทำอะไร คือผมจะมีแผน ผมจะบอกท่านผู้ชมเสมอว่าผมวางแผนที่จะเจาะน้ำบาดาล ผมวางแผนที่จะต้องเก็บเงิน ผมวางแผนที่จะทำการเลี้ยงปลา เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะถูกวางคอนเซปต์ไว้หมด เพียงแต่ว่า คอนเซปต์ที่เราวางไว้ แผนที่เรากำหนดไว้จะได้รับการทำเมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของเรา เพราะฉะนั้นผมฝากท่านผู้ชมว่าท่านจะต้องกลับไปวางแผนรูปแบบการทำงานหรือรูปแบบของโคกหนองนาของท่านให้ได้ และพยายามที่จะเดินตามแผน เมื่อเราเดินตามแผนมันก็เข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถทำได้ตามแผน มันจะส่งต่อไปถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น อย่างวันนี้ผมสามารถเก็บเงินจนกระทั่งผมสามารถทำระบบน้ำได้ เมื่อน้ำผมสมบูรณ์ วันนี้ผมไม่กังวลแล้ว ผมก็สามารถเที่ยวน้ำนี้ผันต่อเข้าไปสู่ระบบของการเลี้ยงปลา เมื่อผมเลี้ยงปลาเสร็จ ปลาผมคิดว่าคงอีกประมาณ ไม่น่าจะเกิน สามสี่ เดือนข้างหน้า ก็น่าจะไปอยู่ในช่วงของประมาณสักช่วงสงกรานต์ ปลาก็คงจะได้เริ่มออกสู่การจัดจำหน่าย เพราะตอนนี้ปลาก็เริ่มที่จะโตแล้ว เห็นไหมครับว่าความเชื่อมโยงมันจะส่งผลไปถึงกัน ในขณะเดียวกันในระหว่างทาง ขณะที่ปลายังไม่โต ผมคิดว่าผมก็น่าที่จะมีรายได้จากหลายๆอย่างที่อยู่ในโคกหนองนานี้ส่งมาให้ผม ทำไมผมถึงคิดว่าน่าจะมีรายได้ครับ ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมฟัง เมื่อวานนี้ตอนเย็น ผมได้ทดลองเอาที่ดักกุ้งฝอย ดักกุ้งที่อยู่ในที่ผมเลี้ยงปลานะครับ ในนาข้าวเนี่ย ผมอยากจะรู้ว่ามันจะติดกุ้งฝอยไหม เพื่อที่ผมจะได้เอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยายต่อ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า กุ้งฝอยที่ติดขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ย เป็นจำนวนมากเลยนะครับ สามารถที่จะเอาไปขายได้เลยด้วยซ้ำคือกินอิ่มเป็นครอบครัวเลยที่ผมดักได้เมื่อเช้า เพียงแค่การดักอันเดียวนะครับ เสร็จแล้ววันนี้ผมก็เลยสั่งไอ้ที่ดักกุ้งเนี่ย มาอีกสิบชิ้นนะครับสิบอันเลย เพื่อที่จะลองดักรอบนาดูสิว่ามันจะติดเยอะไหม ถ้ามันสามารถติดได้เยอะทุกอันนะครับสิบอันเนี่ย ผมสามารถที่จะขายกุ้งฝอยได้แต่ละวันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารายได้ผมเริ่มจะตีกลับมาหาผมแล้วนี่คือสิ่งที่ผมเห็น เพราะอะไรครับทำไมผมถึงคิดว่ามันน่าจะมีกุ้ง พอดีเมื่อวานนะครับ ผมได้สูบน้ำนะครับ จากท้องนาที่มันมีน้ำอยู่ ผมดึงน้ำเข้าไปช่วยเพื่อไปเติมเต็มในตรงท้องนาที่ผมเลี้ยงปลา เสร็จแล้วมันมีกุ้งฝอยกระโดดขึ้นมาตามแผ่นสังกะสีที่ผมรองน้ำนะครับ พอมันกระโดดขึ้นมาผมสังเกตว่ามันมีกุ้งเป็นจำนวนมาก ผมก็เลยทดลองว่าเอาที่ดักกุ้งฝอยไปดักดู พอเมื่อเช้าผมมาผมตกใจเลยนะครับ เพราะมันเยอะมากนะครับ เยอะกว่าที่ผมไปขอ คนรู้จักที่ดักให้ผมอีกนะครับ นั่นแสดงว่ากุ้งที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก เมื่อเช้าผมก็เลยเอามาเทลงในบ่อพลาสติกบ่อที่สองนะครับ ตอนนี้ทั้งสองบ่อผมก็มีพันธุ์กุ้งเนี่ยจำนวนมาก ผมก็จะรอดูว่า จะใช้เวลาอีกนานไหมกว่าที่มันจะขยายพันธุ์จนกระทั่งเต็มบ่อ นี่แหละครับท่านผู้ชม ถามว่าถ้าเราทำโคกหนองนา เราทำมันได้ถึงจุดที่มันจะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้เราได้ หรือจุดที่มันอยู่ได้เนี่ย ผมเชื่อว่านั่นแหละคือความยั่งยืนที่โคกหนองนาจะให้กับเรา เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปนี้ผมมาตอกย้ำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า อยากจะทำโคกหนองนาให้ยั่งยืน เราจะต้องวางแผนและเดินตามแผน เมื่อเราเดินตามแผน เราก็ย่อมเข้าใกล้ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมขอฝากท่านผู้ชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ